บรรยากาศดีจังเลย สวัสดีค่ะ พบพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ต้องทำแบบนี้ไว้ เพราะว่าหมูเริ่มกระโดดแคร่เก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้วค่ะ กระโดดไปนี่ก็ตำรถตึงเลยเตี่ย บ่ได้สนใจไผ รถมาก็ตำเลยเดี๋ยวนี้ เบิ่ง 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 อากาศไม่ร้อนน้องก็อยู่ได้สบายๆ ค่ะ ตอนสายๆ นี่บ่ได้ค่ะ ถ้าเริ่มนั่งลิ้นห้อยนี่ เตรียมพร้อมเลยล่ะ <laughs> ถอนหายใจ ถอนหายใจ
ยังไม่เต็มอิ่มเหรอ
ถอนหายใจ บ่มีการนอนห่มผ้าเปิดพัดลมเบิดคืน ฮ้อนหลาย
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างหู มันกัดหมอนเล่นอยู่ โดนไปหนึ่งตุ๊บตอนเช้ามืด
เปิดพัดลมเบิดคืนค่ะ เบิ่ง
มาถีบเราดู
เขาสบายค่ะ
คนของน้ำ ชื้น โอ้ย มันเอิดจริงๆ
มันเอิด เอิดคืออะไร
ดื้อไง
เขาว่าบักหมูดื้อ
กวนโอ้ยไง
หมู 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 รักหมู รักหมู เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตดเลย ไม่ค่อยตดเลย หมูไม่ค่อยตดเลยนะ ไหมคะ ให้ภาพบรรยายไปเลย เขาน่ารักค่ะ เขาน่ารัก แน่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  กำลังหยอง กำลังชมอยู่ เขาน่ารัก แน่แน่แน่ ไปขวดเอา ไปขวดเอาอันนี้อยู่ข้างๆ แคร่นะคะ เขาน่ารักค่ะ เขาน่ารัก <laughs> โอ๊ย ชอบขายขี้หน้า มาขายขี้หน้าแม่ <laughs> น่ารักอีหลีเด้อค่ะ หมูน้อยดุกดิก นี่ลงมา บุญรอด ก่อนที่จะเอามา ก่อนที่เราต้องดูก่อนว่ามีมดหรือเปล่า
ที่จะเอามานี่ไง
ดู
เยอะก็เลยเอาไปนู่นก่อน
ดูก่อนว่ามีมด ต้องเอารถออกนี่
น่าจะนู่นด้วย
ถอยรถกระบะออก ตรง เอาไปบุญรอดมาไว้ตรงที่ไม่มีมด
ปล่อยเลย เสียบตากให้บัง
ดูก่อนค่ะ เพราะว่าต้องดู
เดี๋ยวบังไปส่งของไม่เอารถขี่ไปเองเลย
ดูก่อน เพราะว่าเราต้องเบิ่งเลยค่ะ เอาน้องมา นอนเล่นแถวนี้ก็คือเบิ่งว่าหม่องใดมีมดบ่จั่งซี้นะ มีมดก็ไม่ปล่อยน้องลงนะคะ ตอนนี้ให้นั่งแนมหน้ากับดีๆ ก่อน <laughs> เอ้ย ไปละ ให้นั่งมองหน้ากับดีๆ ก่อน สายๆ ก็เอาเข้าไปในบ้านค่ะ FC ก็รอเสื้อเลยนะคะ รอเสื้อเลย ส่งพัสดุ ตรงที่ไปส่งเนี่ย หม่องที่ไปส่งนี่คือเพิ่นให้ข้อมูลไปเนี่ย เพิ่นจัดการเอาของไปไว้เนี่ย น้องจัดการให้เลยเด้อค่ะ บ่ได้ไปนั่งเฮ็ดทีละชิ้น เอาข้อมูลไป เขามีอะไรต่างๆ ของบ่าวโทนส่งประจำอยู่แล้วนะคะ ของที่ส่งพัสดุนะคะ อยู่ใกล้ๆ ค่ะ แล้วก็ค่าส่งก็ น้องเขาก็จะเคลียร์กันในไลน์ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือง่าย ง่าย เราบ่ต้องไปนั่งเฮ็ดทีละชิ้น ทีละชิ้น เราแค่แพ็คของไปแล้วเอาชื่อที่อยู่
กินอะไรเคี้ยวจับจับอ่ะ
ให้เพิ่นนะคะ น้องก็จัดการเฮ็ดให้เลยค่ะ บ่ยาก บ่ยุ่งบ่ยาก พัสดุ
คุณแต่เช้ากันก่อน
FC ได้ใส่แน่นอนนะคะ เสื้อสวยๆ คนที่จองสีฟ้าเนี่ยก็คือสีตรง ตรง ป้านางก็มักอะสีฟ้า มันเป็นฟ้าที่สวยนะ ฟ้าที่สดใสนะคะ มันเป็นทำออกมาใหม่ เป็นฟ้าที่แบบเข้าตาเลย น้องเต้ยนะคะ เต้ย ทีมงานของพ่ออชิตะนี่แหละค่ะ บริษัทเพิ่นก็เฮ็ดเสื้อนะคะ ร้านเพิ่นก็เฮ็ดเสื้อให้อีหล่ามาเป็นปีแล้วค่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ ร่วมกันมานะคะ ทำเสื้อสวยๆ ออกมาตลอด หมู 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 ไหนดูหน้าดิ ไหนดึงหน้าสิ ไหนดึงหน้าสิ ไหนดึง ดึงหน้า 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 ไหน เด้ เด้ เอ๊ะ เบิ่งหน้า บักหมูหล่อบ่ บักหมู บักหมูมันหล่อเนาะ หมูหล่อ เอาพุงมาให้แม่เกา ใช้เกาพุงก่อน เกาพุงหมู เกาพุงหมู เอาพุงมาเกาก่อน พุงมาเกาก่อน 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 ใช้ปาก ใช้ปาก ปาก ปาก เห็นเขากินเนี่ยนั่งแนมเบิ่ง น้ำลายไหล ใช้เบิ่งปาก ใช้เบิ่งปากหมู ปากหมูคือเป็นแนวไหน ปากหมูคือเป็นแนวไหนวะ ปากหมูคือเป็นแนวนี้ ปากหมูคือเป็นแนวนี้ลูก ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ไหน ปากหมู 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 เฮ้ย เบิ่งหล่อเบิ่ง เฮ้ย หล่อบ่ เฮ้ย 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 บักหมูหล่อบ่ ไหน แม่ดูสิ หล่าหล่อบ่ ขอมือก่อน ขอมือ อ่ะ ขอมือก่อนลูก ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อน มัมมัม อ่ะ ขอมือก่อน ขอมือ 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 ตีก้น ตีก้นมัน มึง ตีก้น ตีก้นมัน หันแข้ว บักอ้วน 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 อ้วน มาแม่อุ้มหน่อย มาหมู มาแม่อุ้ม มาแม่อุ้ม มา มาแม่อุ้ม มา เอาพุงมาเกา เกาพุง เกาพุง ไหนเกาพุงก่อน เกาพุง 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 เกา <laughs> ตัวก็สิม่วนแท้ <laughs> นอนให้เกาพุง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เกาพุง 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 เอา โดเลี้ยงลูกอะ โดเลี้ยงลูก กุ๊ก กุ๊กไก่ ไก่น้อย ซุมมันนี่ขังได้เบิด เดี๋ยวอาบังสิเอากระต่ายมาขังซุมแล้ว <laughs> ขังได้เบิด โอ้ เอฟซี เอฟซีฮู้เลย อัน เอฟซี ทีมหลังบ้านจริงๆ เนี่ยสิฮู้แล้วก็สิเข้าใจนะ ในความ บางทีก็จะมีความฮาอยู่ในนั้น ความตลก <laughs> ดูสภาพดีดี้ จะไม่อยากเห็นลูกสาวเธอ โอ้ย ขี้ร้ายแฮง ดีดี้ขี้ร้ายแฮงแหม เบิ่ง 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 ดีดี้คือขี้ร้ายนะ <laughs> ลุงเดีย โดว่าใช้งานได้ยัง ใช้งานได้ยังดีดี้ อันอือลืออาลาแบบนี้ ไอโดบ่มักเด้อนะ เบิ่ง ดีดี้ขี้ร้ายแฮง ป๊าด ไปโตนน้ำแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสภาพ ดีดี้ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสภาพ นะ แก๊งสี่ขา ย้านกันได้ลื่น แต่ละโต ย้านกันได้ลื่น โดก็พอโด เดี๋ยวสิพากันฮู้ความหลาย ฮู้ความหลาย อัน แม่บ่กล้าด่าเลย บ่กล้าฮ้าย มันแนมหน้าละรู้สึกจั่งใดดอก <laughs> คือคนแนมหน้าเฮา แก๊งสี่ขา ฉันจะต้องอาบน้ำให้ไหมเนี่ย มื้ออื่นอาบ ยามกลางเว็นดีกว่า อ๋อ มื้ออื่นยามกลางเว็นอาบนะ แม่นหยังนะ โตไวมากนะคะ บุญรอด โตไวจริงๆ แต่ถ้าเฮาเป็นผู้บ่าวเฮาก็บ่มักดอกเว้ย อันมอมแมม มอมแมมจั่งซั้นแหม ดีดี้ ลุงเดียจะไปเลี้ยงลูกสาวเจ้าแบบนี้เนาะ คือถึงจะอาบน้ำน้องก็แอบไปโดดน้ำอีกนะคะ เพราะอากาศร้อน โตนน้ำ มื้อละหลายเทื่ออยู่ โดคือกัน โด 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 โดมา เร็วๆ มา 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 ถ่ายคลิปนี่ เร็วๆ ป้านางมักคลิปบักโดปีนต้นไม้ได้เป็นตาเบิ่ง ก็จะมีความตลก ความฮา ความน่ารักของเด็กน้อย ให้เห็นบ่อยๆ นะคะ อิหยัง อิหยังเนี่ย อิหยังมันคือของจั่งซี้ กลับไปใหม่ กลับไป หันหลัง กลับไป กลับไปลูก กลับไป ยกขา ยกขาขึ้น หมู ของขานี่เห็นบ่นี่ ของขาแล้วก็ของคอ คือหลายอย่างเนี่ย รอด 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 มานี่รอด หล่อเชียว จิงกะเบลบอก เบลชอบ จิงกะเบลก็คือลูกสาวป้านางค่ะ เบลชอบบุญรอด เบลชอบน้อง น้องน่ารักดี เบลว่านะ คุยกับเบลเมื่อคืนนี้ ลูกสาวป้านางค่ะ ทำงานอยู่กรุงเทพฯ พู้นล่ะ เบลชอบบุญรอด น่ารักดี เอา ทำไมอ่ะ ทำไมดุกดิกไม่น่ารักเหรอ ไอ้หมูไม่น่ารักเหรอเบล เบลชอบน้องหมาที่หน้าไทยๆ เพิ่นน่ะ เขาว่าพี่เบล พี่เบล <laughs> พี่เบลบ่มัก บ่ฮักบักหมูอะ บ่มัก บ่มักหน้าเหี้ยนๆ บ่ หยุด
นี่เด็กๆ มันคอยอยู่
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
มึง น่ารักไหม
ไก่หรือหมาหรืออะไร
สุ่ม สุ่มน่ารัก เดี๋ยวอาบังจะเอากระต่ายมาขังละ อาบังสิเฮ็ดคอกกระต่ายแล้วมันฮ้อน
เออ มันร้อน
อาบังว่าคอกไอ้ทองขาวนะ
สต็อปอยู่ไหม
ยัง
สต็อปก่อน
คอกทองขาว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเตรียมอาหารให้เด็กๆ ก่อนค่ะ
อ้าว
ไอ้หมู ไอ้หมูเขารู้ความแล้ว เขาโตแล้ว ไอ้หมูจะพยายามแก้เชือก พยายามค่ะ พยายาม คือหนูนะ ตอนนี้คือหนู น่ารัก เอ้า แก้เชือกมึง แก้เชือกมึง หมู แก้เชือกลูก เอาแก้เชือกก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ